สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ พวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับ 3 ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลาทุ่มครึ่งครับเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธทีมบ๊วยของตารางครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ผลงานในการลงเล่นนะครับ5เกมหลังสุดในลีกชนะคู่แข่งไป4เสมอ1นะครับเกมล่าสุดถล่มแมนยูไนเต็ดไป 7-0 นะครับเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจกลับมาโมเมนตัมนี้กลับมาความมั่นใจนี้มาแบบสุดๆแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดีที่สุดๆของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ นักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยโมซาร่านะครับโคดี้กักโปรวมไปถึงทางนูนเยสครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับโมเมนตัมกลับมาแล้วนะครับเจเก้นคล็อปคงไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้มันหลุดลอยไปนะครับในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับพวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธไม่น่าจะพลาดเลยครับเพราะทีมอย่างบอร์นมัธผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เล่นในบ้าน5เกมหลังสุดครับไม่ชนะเลยนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะ Head to Head คู่นี้ย้อนกลับไปดูครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลชนะทั้ง5เกมรวดต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่งเจอกันลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไป9ลูกครับดังนั้นเกมนี้ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลที่จะบุกไปเก็บ3แต้มและเกมนี้ก็เชื่อจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลน่าจะชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันครับให้เชียร์ทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตไปได้เลยครับในเวลา 3 ทุ่มครึ่งวันนี้จะเปิดบ้านครับรับการเยือนทีมอย่างสตุ๊ตการ์ททีมอันดับที่16ของตารางครับสำหรับทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับ6ของตารางครับผลงานโดยรวมช่วงหลังอาจจะดู drop ลงมาครับ5เกมหลังสุดในการเล่นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันชนะคู่แข่งไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ยังคงเชิดหน้าชูตาสำหรับพวกเขาได้นั่นก็คือสถิติการเล่นในบ้านตัวเองครับในการเล่นเกมบุนเดสลีกาปรากฏว่า4เกมหลังสุดชนะคู่แข่งรวดมาทั้ง4นัดเลยครับตัวหลักๆวันนี้ครับจะนำทัพโดยโคโลมัวนี่นะครับศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงจากฝรั่งเศสครับมาริโอเกเซ่จอมเก่านะครับแล้วก็ไดจิคามาดะของญี่ปุ่นจะเป็นนักเตะแกนหลักวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทซึ่งถือผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้อย่างห่วยเลยครับ6เกมหลังสุดในการเล่นเกมบุนเดสลีกาแพ้คู่แข่งไปถึง5นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับต้องการ3แต้มในการล่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในขณะนี้ก็เชื่อคงจะไม่ปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยไปเชื่อว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากเลยครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเบอร์ลี่ในเวลา 4 ทุ่มไปได้เลยครับจ่าฝูงของศึกแชมเปี้ยนชิพในวันนี้ครับจะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างวีแกนทีมอันดับที่24ของตารางครับ ผลงานโดยรวมฤดูกาลนี้นะครับแวงซองกอมบานีทำให้เบอร์ลี่โหดสุดๆไปเลยครับ15เกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกครับชนะคู่แข่งไป12เสมอไป3ไม่แพ้ใครนะครับสถิติการเล่นในบ้านในเกมลีก15เกมหลังสุดก็ชนะคู่แข่งไป13และก็เสมอไป2ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเล่นที่เทิร์ฟมัวไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับวันนี้จะนำทัพโดยนักเตะอย่างนาธานเทลล่าซึ่งยิงไปแล้ว12ประตูในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างวีแกน ซึ่ง 5 เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกไม่ชนะเลยครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ดังนั้นเกมนี้เบอร์ลี่เล่นในบ้านก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่แล้วครับเชื่อพวกเขาจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับ3ทีมในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับเชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับแฟรงก์เฟิร์ตและปิดท้ายที่เบอร์ลี่ครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ